โครงการนี้นะคะ เริ่มจองได้เมื่อไหร่ เบื้องต้นหากที่ประชุมครม.เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ก็คาดว่าจะเปิดให้ประชาชนเริ่มจองสิทธิ์ได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เพื่อใช้สิทธิ์ภายในเดือนกันยายน 2565 เราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 เงื่อนไขแบบเดิมไหม สำหรับเงื่อนไขโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ยังคงเหมือนเดิมคือ รัฐช่วยจ่ายค่าที่พักให้ 40% สูงสุด ไม่เกินคืนละ 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน รับคูปอง 600 บาทต่อวัน และเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินอีก 40% นะคะ โดยสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 นะคะ สามารถมีได้กี่สิทธิ์ นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่ารัฐจะสนับสนุนค่าไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องต่อคืน จำนวน 2 ล้านสิทธิ์ แต่ครั้งนี้ได้รับปรับลดสิทธิ์สำหรับบัตรค่าโดยสารเครื่องบินลงเหลือ 600,000 สิทธิ์นะคะ เนื่องจากการดำเนินโครงการในระยะที่ผ่านมาในส่วนของบัตรโดยสาร